โอเควิทูลครับโอเควิทูลตอนเนี้ย
ไม่มีเลย
สรุปนะเทวดาเนี่ยยังมีอยู่จริงไหมณวันนี้ที่มันเงียบๆไปมีอยู่จริงไหม
อย่าไปเชื่ออะไรพี่มันไม่มีหรอกคือเชื่อต้องถ้าเกิดมีนะไม่โดนคดีขนาดนี้หรอกครับ
อ๋อ
นี่โดนยึดทรัพย์สินไปตั้งเยอะ
หมายถึงอ๋อกำลังหมายความว่าถ้าเกิดมันมีเนี้ยคงไม่โดนอย่างนี้เหรอ
ไม่ถ้ามันมีจริงนะพี่การทำงานของทีมทนายจะง่ายกว่านี้เยอะหนูยี่ผมทำงาน
ครับ
บางทีเราวางแผนไว้โดนแก้เกมมันเยอะแล้วก็ต้องมานั่งแก้ปัญหารายวันเหมือนกันนะพี่มันไม่ได้ผมว่าไม่มีหรอกไม่มีหรอก
คือไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอย่างนี้
คือ
อ่ะ
เห็นผมชิวๆอ่ะผมเบื้องหลังผมก็ไม่ได้ชิวนะผมก็วางแผนเหมือนกันนะ
เออ7 ชั้นวางแผน7 ชั้นนะคุณวิทูล คุณวิทูล
ก็ทีมงานวางแผนกัน
คุณวิทูลนิดนึงครับนิดนึง
เยอะเหมือนกัน ครับผม
วันนี้เรามาแจ้งความเนี่ยตัวของคุณพัฒน์อภิพูดให้ มาแจ้งความคุณพัฒน์ถูกไหมครับทีนี้อีกหนึ่งคนล่ะท่านประธานอ่ะสรุปมีหรือไม่มีกันแน่
ครับ คือเอาพูดตรงๆเลยเราก็ไม่ได้คือพี่พอบอกว่าไม่ได้จ่ายเขาบอกคุณบิ๊กเต่าเองก็ไม่ได้จ่ายเขาแล้วก็ไม่ประสงค์จะดำเนินการคดีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานมาแล้วแกไม่ดำเนินการอะไรผมก็จบ
อ๋อ
ครับ
หมายถึงตัวคุณพอบอกคุณวิทูลว่าไม่ประสงค์ดำเนินการกับประธานสถูกไหม เหรอ
ใช่ครับไม่ประสงค์นะ
อ๋อแล้วมันมีการจ่ายเงินจ่ายทองกันจริงไหมฮะ
นี่ไม่ทราบเลยแกบอกว่าแกไม่ได้จ่ายนะ ผมก็งงเหมือนกันผมก็บอกบิ๊กเต่าไม่ได้จ่ายมันก็ตามเพราะว่าครับไม่จ่ายก็ไม่จ่าย
ไม่จ่ายเราก็จบประมาณนี้ไม่จ่ายก็จบงั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ประธานสคือโล่งแล้วอย่างนี้เหรอฮะ
บอกเลยว่าโล่งโล่งอ่ะแกก็ถือว่าโล่งแต่แกจะโดนใครสาวไส้อะไรก็เรื่องของแกไม่เกี่ยวกับผม
<laughs> แล้ววิทูลเหนือกว่าประธานสมีไหมเหนือกว่าประธานส
ไม่มีอย่าไปโยงผู้ใหญ่ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็คือที่ตอบพี่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยการทำคดีมันจะง่ายกว่านี้
ครับ โอ้ยถ้าเราจ่ายกันจริงนะในพี่ก็รู้อยู่ในประเทศไทยแล้วมันก็ง่ายแต่คำนี้อย่าลืมว่าข้าราชการท่านก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีท่านจะมารับสินบนกันไหม
ครับ อืมอืม